สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถมาขาย1คันนะครับ จริงๆแล้วคันนี้เป็นรถที่ผมใช้เองนะครับ รถลูกรักนะครับ เป็นรุ่น Harley Davidson Sportster นะครับ 1200cc Twin Plug คำว่า Twin Plug ก็คือมี 4 หัวเทียนนะครับ เป็นรถปีเก่าคาร์บูเรเตอร์นะครับ รุ่นที่หายาก ตอนนี้เริ่มหายากแล้ว ปีประมาณ 2000 ถึง 2001 ประมาณนี้ครับ คันนี้ที่ขายเพราะว่าพูดตรงๆเลยไม่ค่อยได้ขี่เลย ไม่ค่อยได้ขี่ไปไหนเลย อยู่กับผมมาประมาณเกือบ4 ปีแล้ว วิ่งไปแค่ประมาณ 1,500 กว่าโลเอง ลองมาดูรอบคันนะครับ คันนี้ผมบอกเลยนะครับว่า คันนี้เป็นรถที่ผมตั้งใจทำแต่งไว้ใช้เองนะครับ ไม่ใช่ทรงเดิมๆนะครับ ไม่ใช่เดิมๆตรงรุ่นนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ bobber ชุดแต่งที่ใช้นะครับ คันนี้จะ ค่อนข้างเยอะอยู่ ดูภายนอกเหมือนจะธรรมดานะ เหมือนจะแบบ พวก 48 อะไรเงี้ยจริงๆจริงๆไม่ใช่นะครับ ถ้าเดิมๆมันจะไม่เหมือนนี้เลย ครับชุดไฟชุดโช้คหน้านะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ของเดิมเป็นแผง ถ้าแผงคอเดิมเนี่ยมันจะแผงคอแคบนะครับ ใช้ล้อเล็กกว่านี้ นี่ผม คันนี้ใส่เป็น ชุดแผงคอแต่งนะครับ กว้างกว่าเดิม เพื่อให้ใส่ล้อได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ไฟหน้าก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ล้อหน้า ใส่เป็นขอบ 16 ไว้ นะครับ บังโคลนเล็ก บังโคลนสั้น ยางฟันเลื่อยก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ เปลี่ยนเพื่อขายโดยเฉพาะนะครับ ถังเป็นถังแนวคัสตอมนะครับ สีเป็นสีเกล็ด ลวดลายนี้ออกแบบเองนะครับ เราออกแบบในคอมเอง อย่างที่บอกคันนี้เน้นขายเน้นใช้เอง ก็มี ตำหนิตามการใช้งานนะครับ ไม้แต่งตุ๊กตาแต่งนะครับพวกนี้ ใช้เองไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่ คันนี้ทะเบียนแท้นะครับนี่ครับไฟเลี้ยวก็เป็น LED นะครับ จานดิสเป็นจานดิสแต่งนะครับ ปั๊มเบรกเดิม ปั๊มเดิมนะครับ ประกับเดิม ตัวนี้เป็นตัว โอเคครับ ต่อครับ พอดีตรงนั้นมันแดดร้อนจัดนะครับ ย้ายที่หน่อย ครับ มือเบรกมือคลัตช์ก็จะใส่เป็นของแต่งไว้นะครับ ลายกระโหลก ปลอกแฮนด์ก็เป็นของแต่งใส่ไว้ มีตำหนิบ้างนะครับ ตามการใช้งาน ใส่หัวเทียนใส่เป็นของแต่งนะครับ สีเหลืองเด่นดีชอบ ใครไม่ชอบก็เปลี่ยนกลับเป็นสีดำได้นะครับ อันนี้ใส่กรองอากาศแต่งแบบนี้ไว้นะครับ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันกรองเปลือย ท่อก็เป็นท่อสเตนเลสนะครับทำขึ้นใหม่ 2 ออก 1 ตัดเงาได้ นี่เป็นฝาครอบ ตัว ถังน้ำมันเครื่องนะครับ ระดับน้ำมันเครื่องก็เปิดเช็คได้เลยนะครับ ตรงนี้ นี่ก็เป็นป้ายวงกลมนะครับ ของเล็กๆน้อยๆครับ พยายามใส่ให้มันดูแบบ ดูแปลกตาขึ้นมาหน่อยนึง จริงๆอยากทำเยอะกว่านี้แต่ว่ามันไม่เหมาะกับรถแล้ว ครับสายพานก็ยังดีนะครับ ยังใหม่อยู่นะครับ โช้คสภาพสวยนะครับ โช้คเป็นโช้คของ Harley 48 นะครับ ซึ่งเขาถอดออก ซื้อมาใหม่ๆแล้วก็ถอดออกนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ยางหลังก็ลายฟันเลื่อยเหมือนยางหน้านะครับ ยางใหม่ปีใหม่นะครับ เปลี่ยนพร้อมกัน แต่การใช้งาน มันก็เกาะถนนสู้ยาง แบบทั่วไปไม่ได้นะครับ แต่ที่ชอบแบบนี้เพราะว่ามันดูดุดี ดูคลาสสิกดีนะครับ ใครไม่ชอบก็เปลี่ยนกลับเป็นยางแบบเดิมของ Harley ได้ โอเคโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ กระจกก็อยู่ด้านใต้แฮนด์เหมือนเดิม โอเคนะครับ ลองฟังเครื่องดูนะครับ อ๋อ รุ่นนี้พิเศษนิดนึงนะครับ มันเป็นคาร์บูเรเตอร์ ซึ่งมันต้อง warm เครื่องก่อนนะครับ ถ้าเครื่องเย็นนะ มันไม่เหมือนหัวฉีดนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวแล้วก็ ขี่ได้เลยไม่ใช่นะครับ มันต้อง warm หน่อย ให้รอบเครื่องมัน ให้เครื่องมันร้อนขึ้นหน่อยนึงนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสะดุด ถ้าสะดุด ถ้าเครื่องยังเย็นเนี่ยสะดุดนะครับ คันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนแบตมาใหม่นะครับ ไม่กี่วันนี่เอง ตอนนี้ก็ปรับรอบได้ จะให้เดินหอบแค่ไหนก็ปรับเอานะครับ ไฟเลี้ยวติดครบทุกดวงนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟแบบ daylight นะครับ กลางวันก็สว่าง กลางคืนยิ่งโคตรสว่าง นี่ไฟกลางคืนนะครับ สว่างมาก นะครับฟังเสียงเครื่องดูครับ เงียบดีนะครับ หอบเกินดับเลย <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับ รถใช้เองไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับ ผมวิ่งไปไกลสุดแค่นครนายกคันนี้ โอเคคันนี้ผมขายอยู่ที่ 350,000 บาทถ้วนนะครับ 350,000 บาทถ้วนครับสำหรับรถ สภาพดีแล้วก็แต่งมาเยอะพอสมควร ทะเบียนแท้นะครับเลข1แค่ทะเบียนอย่างเดียวนะครับ ลองหาข้อมูลดูนะครับ1กรุงเทพ กี่หมื่นแล้วตอนนี้ <laughs> หลักหมื่นนะครับเฉพาะทะเบียน โอเคใครคิดว่าแพงไปก็หาเดิมๆใช้นะครับ ถ้าเป็นรถแต่งอย่างนี้มันก็จะแพงขึ้นหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วรุ่นนี้ผมเคยถามเซลล์ของ Harley ในงานมอเตอร์โชว์ก็บอกว่าถ้าเป็นเดิมทุกจุด เขารับซื้ออยู่ประมาณ 400,000 นะครับแต่ต้องเดิมจริงๆ ทุกอย่างเดิมหมด เป็นรถสะสมได้นะครับ โอเครถอยู่สนามบินน้ำนนทบุรี 50 นะครับ ขอบคุณครับ